D-Max 4 ประตู 1.9S ปี 2020 ไมล์ 37,000 มือเดียวป้ายแดง ขวัญใจ D-Max ไม่ควรพลาดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเอเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นำกระบะนะคะ แต่งซิ่งสาย ISUZU D-MAX มาฝากรถที่ใครๆก็ตามหาแล้วก็หายากมากสำหรับรุ่นนี้ เป็น ISUZU D-MAX 4 ประตู 1.9S ปี 2020 คันนี้บอกเลยไมล์ 37,000 ใครได้ไปเหมือนถูกหวยเลยทีเดียวเพราะว่าไมล์น้อยมาก ที่สำคัญนะคะ ทั้งภายนอกและภายในรุ่นนี้เด็ดสุดๆนะคะ สวยหล่อทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะสำหรับคันนี้น้องเอแต่งอะไรให้บ้างเดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็แต่งให้นะคะในส่วนของล้อแม็ก TE อันนี้เบิกใหม่ให้ทั้ง 4 ล้อนะคะยางก็เราใส่ให้ใหม่กันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Spec Cab นะคะ 4 ประตู 1.9S ปี 2020 นะคะ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะคะ ว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนี่ สำหรับลูกค้าที่ดูออนไลน์อยู่นะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสวยจริง ๆนะคะ ต้องดูให้จบภายในนี่ยิ่งเนียบเข้าไปใหญ่นะคะ ให้ฟังเสียงได้เลย รถเดิมเกรด A นะคะ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าตามขอบร่องรอยต่างๆ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะคะ ทุกคลิปเลย ให้ดูรอบคันก็คือร่องรอยเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะคะ มีแค่สะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ขีดข่วน อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งให้ในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน นี่ช่วงล่างนะคะ ก็สวยเดิมนะคะ มีล้อสแปร์มาให้ด้วย สำหรับเหล็กค้ำหลบป้ายใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะคะแม็กไลเนอร์ก็สภาพ 90% เลย ไล่มารอบคันนะคะนี่ ถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ให้ดูเลย ฟิล์มก็ยังเป็นฟิล์มเดิมนะคะกันรังแสง UV ได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดหนึ่งค่ะ ตามมาเลยนะคะสำหรับด้านในของน้องก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ หนาๆนุ่มๆนะคะ ทรงสปอร์ตมาเลยทีเดียวนะคะ นั่งสบายมากนะคะ ที่สำคัญเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะไมล์ก็เป็นไมล์แท้แน่นอน 100% นะคะ ตรวจเจอนะคะ ไม่แท้เอามาคืนค่ะ เรารับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ ภายในใหม่เอี่ยมอ่องนะคะ ประตูก็ใช้งานง่าย เดี๋ยวให้ดูขอบสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ดูออนไลน์อยู่ นี่ ประกบเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว นี่สังเกตนะคะ สีแต้มอยู่นะคะ แทบทุกจุดเลยได้รถเดิมแน่นอนรับประกันนะคะ รถเราเดิมไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เราไม่ขายนะคะ รถพลิกคว่ำน้ำท่วมเปลี่ยนอะไรมายังไม่รับเลยอย่าว่าแต่พลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มั่นใจได้ เดี๋ยวให้ดูได้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ที่นั่งด้านหลังนะคะเบาะสภาพเบาะก็คือสวยกิ๊กนะคะหนาๆนุ่มๆทรงสปอร์ตบอกแล้วว่าน่านั่งมากเลยนะคะเดินทางไกลไม่ต้องกลัวว่าจะปวดหลังนะคะ ออกแบบมา เรียกได้ว่ารองรับแผ่นหลังได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ เดี๋ยวว่าให้ดึงแต่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไปด้านโน้นกันดีกว่านะคะให้ดูทั้งสองด้านนะคะ สวยแน่นอน ได้ไปราคานี้คุ้มมากนะคะ 569,000 บาทนะคะ 569,000 บาท4ประตูฟรีดาวผ่อนกันประมาณ 9,200 ใครสนใจถือว่าคุ้มมากนะคะประวัติดีฟรีดาวใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษ4ปี 2.59 ได้เลยนะคะ รีบทักด่วนๆนะคะ4ประตูแต่ราคากระบะแคปใครไม่สนใจก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ นี่ให้ดูนะคะนี่รถเพิ่งเข้านะคะยังไม่ได้ ทำการ ล้างอย่างดีทีนะคะนี่ก็คือยังมีขอบอยู่ นี่เอาออกนะคะนี่ รีบเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูกันทั้งสองด้าน นี่เลยนะคะสำหรับขอบนะคะประตูทั้งสองฝั่งก็คือสวยเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนเม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะคะประกบชิ้นส่วนจากโรงงานนะคะถ้ารถพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะตรงนี้จะบิดเบี้ยวนะมีรอยคดแต่อันนี้ก็คือตรงทั้งสองด้านนะคะมือจับได้เลยนะคะเม็ดอาร์ครูกลม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะและนี่ก็คือห้องเครื่องของรถ4ประตูคันนี้นะคะเป็นเครื่องนะคะ Isuzu DDI นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ารุ่นนี้นะคะตอบโจทย์เรื่องประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับค่าย Isuzu นี่ก็คือประหยัดน้ำมันนะคะเน้นออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็คือประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยนะคะน้องเอก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ Isuzu D-Max นะคะพูดได้เต็มปาก ห้องเครื่องหรือว่าอะไรต่างๆก็คือไม่จุกจิกเลยดูแลง่ายจอดทิ้ง7เดือนของน้องเอไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะแค่แอร์ไม่เย็นก็ไปเช็คนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า ไม่ได้ใช้งานจอดนานจะเสื่อมสภาพบอกเลยว่า ของเขาจะไม่จุกจิกนะคะสำหรับ Isuzu แล้วก็แผ่นเพจเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะนี่เลยมั่นใจได้เลยในส่วนของตัวรถน้องเอรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคันนะคะและก็ที่สำคัญเดือนนี้น้องเอยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าประวัติดีใช้โปรขับฟรีไปเลย3เดือนนะคะเริ่มผ่อนเมื่อไหร่น้องเอช่วยผ่อนอีก6เดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ถึง3ครั้งครั้งละ 10,000 กิโลนะคะไม่จองเดือนนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะกับเซลเอได้เลยนะคะโทรปรึกษาก่อนเอกสารยอดจัดเบื้องต้นเงินดาวเท่าไหร่มีตังกี่บาทเงินเดือน 9,000 ออกได้ไหมทุกปัญหาโทรหาน้องเอที่เบอร์ 989 256 ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะคะ ย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ D-Max 4 ประตู 1.9S ปี 2020 ไมล์ 37,000 ราคา 569,000 บาท ถูกใจคันนี้แคปหน้าจอนะคะ แอดไลน์น้องเอที่เบอร์ 0945989256 นึกถึงรถมือ 2 นึกถึงเซลเอเสรีไทยรถสวยจ้า